สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับวันนี้ 19 พฤศจิกายน 2566 นะครับมากันในเรื่องของศึกษาธิการโละแจกแท็บเล็ตครูนักเรียน เปลี่ยนมาเป็นแจกโน้ตบุ๊ก เริ่มล็อตแรกปี 67 นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับเรื่องนี้ก็ถูกเผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะครับทางด้านนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ชี้แจงออกมานะครับว่ากระทรวงศึกษาธิการ โละแจกแท็บเล็ตนักเรียนครูเปลี่ยนเป็นแจกโน้ตบุ๊ก คุมงบประมาณเน้นแบบเช่าเครื่องราคาเหมาะสมสเปคสูงเริ่มแจกล็อตแรกปี 2567 ก็คือปีหน้านั่นเองนะครับทางรัฐมนตรีนะครับช่วยว่าการกระทรวงศึกษาก็ได้เปิดเผยว่าจากนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับมีสโลแกนว่าเรียนดีมีความสุขหนึ่งในภารกิจที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนก็คือลดภาระให้กับครูนักเรียนผู้ปกครอง ซึ่งในแผนการจัดอุปกรณ์การเรียน1แท็บเล็ต1นักเรียนนั้นมีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนมาเป็น1นักเรียน1โน้ตบุ๊กเพื่อให้สามารถใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่นะครับเรื่องนี้นะครับ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับได้แถลงเอาไว้ว่านโยบาย1นักเรียน1แท็บเล็ตนะครับได้แถลงเอาไว้ต่อสภานะครับจึงจำเป็นที่จะต้องเร่งดำเนินการนะครับแต่อาจจะไม่ใช่แท็บเล็ตแล้วนะครับแนวโน้มจะเปลี่ยนมาเป็น1นักเรียน1แล็ปท็อปนะครับแล็ปท็อปเนี่ยก็คือโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับมันจะมีอยู่2ชนิดนะครับก็คือคอมพิวเตอร์ที่เป็นเดสก์ท็อป ก็คือคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครื่องตั้งโต๊ะนะครับ และแล็ปท็อปก็จะเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กก็จะเป็นเครื่องที่เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นั่นเองนะครับทั้งนี้ การจัดการดำเนินการจัดซื้อนะครับอุปกรณ์นะครับก็จะต้องมีการจัดทำคอนเทนต์นะครับส่วนการแจกนั้นก็จะต้องพิจารณาว่าจะแจกให้กับเด็กนักเรียนในช่วงอายุใดนะครับโดยจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยก็กล่าวต่ออีกนะครับว่าจากการพูดคุยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นตรงกันว่าการแจกแล็ปท็อปน่าจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าทั้งการเรียนการสอนและการใช้ประโยชน์ของนักเรียนโดยการแจกจะดูตามความเหมาะสม อาจจะเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับนั่นก็คือเด็กม.1 ม.2 ม.3 นะครับเพราะหากจะแจกให้เด็กเล็กเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะการปล่อยเด็กให้อยู่กับแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กเป็นเวลานานๆนะครับก็อาจจะทำให้เกิดเป็นสมาธิสั้นได้นะครับทั้งนี้ในเรื่องของการดำเนินการก็จะต้อง ทำให้เกิดความเท่าเทียมและเป็นลักษณะในการเช่าเครื่องนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนจะเป็นในการซื้อขาดนะครับเซ็นสัญญารับส่งกันนะครับกว่าจะส่งของกันหมดอะไรกันหมดเครื่องก็อาจจะมีปัญหาแล้วก็ได้แต่อันเนี้ยถ้าเป็นในเรื่องของการเช่านะครับถ้ามีการเสียหรือมีการชำรุดอย่างใดนะครับผู้ที่ให้การเช่าก็จะต้องรับผิดชอบทั้งหมดนั่นเองนะครับทีนี้ก็จะต้องมาดูความพร้อมก่อนว่าในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi นะครับต้องมีให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ก่อนนะครับอย่างไรก็ตามจะมีการปรับแก้แน่นอนว่าจะต้องมีการเปลี่ยนมาเป็นโน้ตบุ๊กอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็ยังบอกว่า เรื่องนี้ เชื่อว่าท่านนายกน่าจะไม่ติดใจนะครับเพราะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เด็กเนี่ยเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับโดยจะแจกให้ทั้งครูนะครับครูก็ได้แจกด้วยและนักเรียนด้วยนะครับส่วนในงบประมาณอยู่ระหว่างการพูดคุยว่าจะเป็นการเช่าเพราะว่าในเรื่องของสินค้าคอมพิวเตอร์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ พวกนี้จะตกรุ่นเร็วนะครับและคาดการณ์ว่าใช้งบแบบพอสมควรนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับแต่ทั้งนี้ ทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะต้องทำให้เห็นว่าในการเช่าเนี่ยมีการเช่าที่ราคาเหมาะสมและสเปคก็ต้องไม่สูงเกินไปนะครับสำหรับในงบประมาณส่วนแรกที่จะนำมาพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มด้วยและส่วนของการเช่าก็จะเป็นการเช่าเครื่องที่ใช้ในปีงบประมาณ 2567 นะครับแล้วก็จะแจกให้เฉพาะกลุ่มนะครับเพราะงบประมาณตอนนี้มีอย่างจำกัดนะครับแล้วก็อาจจะขยายนะครับให้กว้างขึ้นในปี 2568 ครับทีนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะ พี่น้องหลายท่านหลายคนก็น่าจะเคยเห็นนะเมื่อก่อนที่มีการแจกแท็บเล็ตกันไปนะครับเด็กเอากลับบ้านไปด้วยนะครับในบางโรงเรียนนะหรือบางโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยเก็บไว้ที่ห้องเรียนแล้วพอมาใช้งานก็มาใช้แต่ที่โรงเรียนเท่านั้นอันนี้ ประสบพบเจอกับตัวเองเลยว่า มันเสียก่อน ที่จะหมดอายุหมดประกันด้วยจริงๆอะนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งประกันนะในเรื่องของการแท็บเล็ตของนักเรียนเนี่ยนะครับโอ้ประกันนี่ ไม่ได้เครื่องคืนนะหรือได้เครื่องคืนมานะครับเป็นเครื่องที่อาจจะ ไม่ได้แก้ไขอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของ เรื่องที่ผ่านมาแล้วเนาะมันอาจจะ ไม่ถูกใจแล้วก็อาจจะไม่สมควรนะครับในเรื่องของการแจกไปให้กับเด็กๆอาจจะทำให้ เอาไปใช้งานแล้วอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าได้เป็นโน้ตบุ๊กมานะครับตรงนี้ก็ท่านคิดเห็นอย่างไรส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองเนาะผู้ปกครองที่รับชมรับฟังอยู่นะครับ ถ้าได้โน้ตบุ๊กกันไปคนละ1เครื่องนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะทำให้การเรียนการสอนนะครับหรือ การเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ <laughs> ก็ฝากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมาไว้ได้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของการแจกโน้ตบุ๊กนะครับคนละ1เครื่อง1นักเรียน1โน้ตบุ๊กในเรื่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารนะครับแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับนายเอกเอาไว้ด้วยนะคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ